มีความเพียรในกุศล
ต่อไปก็กดเส้นลมปราณลำไส้เล็กนะครับกดตั้งแต่ปลายสะบักขึ้นมาหากลางสะบัก แล้วก็กดอ้อมออกมาที่แขน กดอ้อมมาที่แขนเลย นะครับอ้อมมาที่แขน นะ ตาม จุดที่รู้สึกว่าเป็นร่องของเส้นเอ็นร่องของกล้ามเนื้อนะครับกดตรงมาเรื่อยๆเลาะขอบกระดูก มาเรื่อยๆนะครับ มาเข้ากึ่งกลางระหว่างหน้ามือกับหลังมือตรงด้านข้างนะครับกึ่งกลางระหว่างหน้ามือกับหลังมือตรงด้านข้างนี้ นะครับ หน้ามือกับหลังมือนี้ แล้วเราก็กดระหว่างหน้ามือกับหลังมือด้านข้างนิ้วก้อยเนี่ยนะครับกดตรงไปเรื่อยๆเลยกดตรงไปเรื่อยๆนะเข้าข้างนิ้วก้อยไป นะครับ จนสุดแล้วก็ดึงนิ้วให้เข้าที่ แล้วก็ยกขึ้นดัดคืนหลังไป ตึงเท่าที่สบายและมีพลังที่สุด <coughs> กดไปตึงแล้วก็ผ่อนตึงแล้วก็ผ่อนเท่าที่เรารู้สึกสบายและมีพลังที่สุด นะครับ
งามในบริสุทธิ์
ลดมือขวาลงยกมือซ้ายค้างไว้หายใจเข้าจมูกผ่อนออกปาก3 ครั้ง
มีความเพียรในกุศล ตากบันอดทนคือข้อหกเธอนั้นย่อม
ผ่อน
ข้อที่เจ็ดไม่ดีไม่พูดเรื่องไม่มีประโยชน์